ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้พ่อแต้มกับสิพามาเบิ่งติดตามเลขลาวพัฒนาของอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ เพราะอาจารย์ดาวดวงใหม่เพิ่นก็ได้ส่งมาให้ เนาะครับเนาะ FC เนาะเพิ่นก็ ยากติดธุระ เพิ่นก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ แต้มพาเขียนเบิ่งเนาะครับ FC เนาะ วันที่10ก็คือวันจันทร์เนาะครับ FC เนาะวันจันทร์ที่10ตุลาคม 65ลาวพัฒนา ของอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ บน บนวิ่งโลด อาจารย์มาเน้นให้ที่เก้าเนาะครับเนาะวิ่งรูดบน จับคู่ 95 96 97หลักสี่ 40 45 47ครับ FC บานี้ส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะ อาจารย์เพิ่นให้เน้นที่ 95 96 97นี่ครับ อันนี้คือบนเนาะครับ FC เนาะ อาจารย์เพิ่นให้เน้นที่ 95 96 97วิ่งรูด ให้ที่9ครับ FC บานี้ส่วนเลขล่าง ล่างวิ่งรูด 3 3กับ8ครับ FC ครับ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่3เนาะครับเนาะล่าง ก็ถือว่าจับคู่บ่หลายหางเนาะครับ FC ของอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ จับคู่ล่าง มี3 38 39 30ส่วนหลัก8ก็มี86 87 89นะครับ FC วันเน้นล่างเนาะครับเนาะ เน้นล่างก็มี38 39 30ส่วน8เป็นบริเน้นให้เนาะครับเนาะเน้นใน3หางครับ FC ครับ38 39 30เนาะครับตัวเน้นเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่คือลาวพัฒนาได้ครับเด้อ FC ของอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ มันก็ได้ เดี๋ยวพ่อแต้มก็จะให้เบิ่ง มันได้ส่งมาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ FC ลาวพัฒนาลาวคักๆครับเนาะของอาจารย์ดาวดวงใหม่ นี่ครับ บนวิ่ง9กับ4 95 96 97 40 45 47ส่วนเด็กล่าง วิ่งล่าง3กับ8นะครับก็มี38 39 30 86 87 89นี่ครับที่พ่อแต้มเอามาเขียน ลงนี่ให้ FC เบิ่ง เป็นแนวทางนำกันเนาะ FC เนาะ ครับผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะที่ส่งแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ฝากพี่ตอนน้อง มื้ออื่นนี่ก็ สองทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่10ตุลาคม65นี่เนาะครับเนาะ สองทุ่มครึ่ง รู้ผล เนาะครับ FC เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ FC เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ10ตุลาคม65ลาวพัฒนาอดาวดวงใหม่บนวิ่งลูด9กับ4จับคู่95 96 97 40 45 47นี่คือบนเนาะครับ FC เนาะ บนเน้นที่95 96 97ครับ ส่วนล่าง ล่างวิ่งรูด 3 กับ 8 จับคู่ 38 39 30 86 87 89 เน้นเนาะครับเนาะ เน้นที่ 38 39 30 นั่นคือล่างเนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง มาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคให้หมาน ให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม 65 นี่เนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอกราบสวัสดีครับผม